ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่เดี๋ยวจะมาทำอาหารเที่ยงกันนะคะเพื่อนเนาะพี่ปายจะมาทอดแหนมนะคะนี่หมูส้มนะคะเพื่อนเนาะ เฮ็ดหมูหวานนะคะเนาะแหนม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 นะคะ ชิมดูแล้วมันเปรี้ยวแล้วนะเพื่อนนะแต่เปรี้ยวยังไม่เยอะเนาะพี่ปายก็จะมาทอดนิดนึงนะคะเพื่อนเนาะ พี่ปายทำสองอย่างเด้อเพื่อนนี่ก็ทอดตับด้วยนะคะเพื่อนนี่ตับนะคะเนาะทอดตับด้วยทอดแหนมด้วยนั่นเพื่อน ขอบคุณนะคะ พอดีเจ้านายส่งข้อความมาเนาะ กำลังทอดนี้อยู่นะคะ เพื่อนนี่พี่ปายทอดแหนมนะคะแหนมหมูเนาะเพื่อน ชิ้นมันใหญ่ไปไม่เป็นไรเนาะ ทั้งทอด ทั้งแหนมหมูนะคะทั้งเนื้อนะคะหมักไว้แล้วนะคะตับเนาะตับเนาะ ตับเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดแล้วก็กินกับ พริกป่นเนาะแล้วก็ผักดองเนาะเพื่อน กับข้าวเยอะนั่นเพื่อนกินคนเดียวได้นี่บ่ได้กินหลายคนเด้อพี่น้อง แต่เป็นคน เดี๋ยวเนื้อทอดกินไม่หมดเนาะก็เก็บไว้นั่นเพื่อน คุณสาก็กินด้วยนะเนี่ยเนื้อเนี่ย โอ้ยมันกระเด็นนั่นเพื่อน กระเด็นนิดหนึ่งเนาะ ก็เนาะเพื่อนๆก็ทอดให้ดูนะคะเดี๋ยว เราจะมาดูตอนกินนะคะเพื่อนเนาะ เนี่ยแซ่บโพดโพนะคะหมักนี่พี่ปายหมักเนื้อไม่ได้ใส่ซอสอะไรนะเพื่อนพี่ปายก็จะใส่รสดีนะคะผงรสดีเนาะ แล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทยแค่นั้นเองนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนนี่นะคะตับนะคะเราก็ทอดแล้วนะคะแหนมนะคะแหนมหมูนะเพื่อน หมูสมนะคะเพื่อนเราก็ทอดแล้วนะคะเพื่อนเนาะ ส้มผักดองนะคะผักส้มผักของสไตล์ Bai Buriram นะคะเพื่อนนี่เนาะ แจ่วแบบพริกป่นเดิมน้ำปลาร้านะคะพริกป่นน้ำปลาร้านะคะน้องเพื่อนเนาะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะผู้ใดบ่มีหยังกินนะคะมาเด้อ มาเด้อมากินนำกันนะคะมาเด้อยศศักดิ์นะคะ หิวข้าวหิวข้าวพี่น้อง แหนมหมูแหนมหมูเฮ็ดเอง แซ่บโพดโพ อร่อย บ่มีข้าวเหนียวกินมีข้าวเหนียวแต่ไม่ได้แช่เนาะ อุ้ยแหนมหมูแซ่บเพื่อนๆคืนเดียวเอง คืนเดียว ไม่เปรี้ยวมากอร่อย หม้อนึงเลยส้มผัก กินคนเดียวกินหลายแท้พี่น้อง ตับ อร่อยมาก อร่อยมากเพื่อนแซ่บส้มผัก เสื้อนต้นหอมมาสองกำเนาะเมื่อวานก่อนเนาะ ส้มผักยังไม่ค่อยได้ที่เท่าไหร่เพื่อนแต่กินได้ มันมีรสชาตินิดนึงเนาะแต่กินได้อยู่ เพื่อนๆแต่ว่าส้มหมูนะโอเคเลยนั่นเพื่อนส้มแล้วนะคะ ต้มแล้วนะอร่อยแล้ว กินส้มมุกยังว่างเดินเพื่อนๆดูสิกินแหนมนะน้ำปลาร้าหยอดอีกเพื่อนเอ้ย แซ่บหลาย เพื่อน แหนมหมูเนี่ยเราสามารถทำกินเองได้เนาะเพื่อน ไม่ต้องซื้อเขากินเนาะ อยู่ต่างประเทศอ่ะเพื่อน ต้องขยันเพื่อน ของทุกอย่างเราสามารถทำกินเองได้ทุกอย่างเลยเด้อขอบอก แต่ต้องขยันนะ อย่าขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจคุณต้องซื้อเขากินมันแพงเนาะ เนี่ยส้มผักกาดเนี่ยก็มีผักกาดด้วยนะผักกาดหลังบ้านพี่ใบเนาะก็มีคั้นอันสามอย่างเนาะกะหล่ำปลีด้วย เพื่อนกะหล่ำปลีด้วย พรุ่งนี้จะน่ากินมากพรุ่งนี้จะพอดีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตำส้มตำเนาะ ตำส้มกินกับส้มผักพี่น้องเพื่อนๆพรุ่งนี้เนาะ วันนี้เรามากินแหนมก่อนแหนมแล้วก็ตับเนาะ แซ่บหลาย แซ่บหลายว่าบอก กินหยังก็แซ่บ สึกแล้ว กินหยังก็แซ่บเพื่อนนะคะเนาะนี่นะคะเมื่อกี้พี่ใบก็ มาทอดเนื้อให้ดูนิดนึงนะคะทอดเนื้อทอดแหนมนะคะมากินนิดนึงนะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่ใบก็จะมากินต่อนะคะเพื่อนนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะถ้าเกิดมีโอกาสดีๆนะคะเดี๋ยว พี่ใบจะ มาทำ สิ่งดีๆให้ดูอีกนะคะเพื่อนวันนี้นะคะต้องไปคอลเดอร์ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย